ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย สวยงามครับ ช่องนี้ก็จะลักษณะเป็นบานประตูเลื่อนนะ เป็นบานเลื่อนนะ เกมครับฝั่งโน้นก็ เรียบร้อยครับ พร้อมส่งงาน